สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะมาชวนเพื่อนๆถักสายคล้องแมสเอาไว้ใช้งานกันนะคะ โดยการเราจะเอาเก็บเอาวัสดุที่มีอยู่ในมือของเราเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือตัวคลิปลวดตัวนี้นะคะที่ ที่เรามี หน่อยคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันทุกคนในการเอามาไว้ใช้แบบหนีบกระดาษอะไรเงี้ย ก็เลยจะเอามา สาธิตวิธีว่าถ้าเราจะเอามาทำ เป็นสายคล้องแมสเนี่ย จะทำได้ไหมทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ จากวัสดุที่เรามีอยู่ นะคะถักออกมาแล้วสายเกี่ยวกับสายคล้องแมส ได้พอดีเลยใช้งานได้ ก็เลยจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทำ ลองทำกันดู อุปกรณ์ ในการใช้ในการทำครั้งนี้นะคะ ก็มีไม่ ไม่เยอะก็จะเป็นแบบเอ่ออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในในมือทั้งนั้นเลยก็จะมีไหมพรมเป็นไหมพรม สีพายนะคะในใน ในการทำครั้งนี้ แล้วก็จะมีเป็นคลิปลวด สองชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวแมสของเราที่เราจะเอามาไว้สำหรับ อันนี้ ไว้ถัก เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นถักโซ่ไปสองร้อยโซ่นะคะ หนึ่ง พอเพื่อนๆถักโซ่มาได้สองร้อยโซ่แล้วนะคะ แล้วเราก็ จะแทงเข็มเข้าไปตรงหลักที่สองนะนี้นะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วงออกมา คือ รอบนี้เราจะถัก C ไปทุกหลักเลยนะคะ ก็คือแทงเข็ม ลงไปใน ในหลักแล้วเกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา เราจะทำ แบบนี้ไป จนจบ ทั้ง สองร้อยโซ่ที่เราถักมาเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถัก C ไปให้จนจบ แถวเลยนะคะ พอเพื่อนๆถัก C ไปจนจบแถวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ ดอกไม้ตรงนี้กันนะคะ ตัวนี้ คลิป ลวดก็คือเอาไว้สำหรับ ไว้คล้องสายแมสของแมสของเรานะคะ วิธีถักดอกไม้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ขึ้นโซ่ไปห้านะคะ ถักโซ่ไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอถักโซ่ได้ห้าก็ทำเป็นวงกลมนะคะ แทงไปเกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมา แล้วขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอได้โซ่สามแล้วนะคะ ถัก F ลงไปตรงกลางนี้ สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอได้สาม สาม เอฟ แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่สอง แล้วถัก X ลงไปตรงกลางนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ถักเหมือนเดิม ดอกไม้เราจะถักทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ก็ถัก F ลงไปตรงกลางนี้สามครั้ง สอง สาม พอได้สาม F ก็โซ่สอง หนึ่ง สอง ถัก X ลงไปตรงกลางหนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็นดอกไม้สองกลีบ เราจะถักทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ในการทำดอกไม้แบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆถักให้ได้ห้ากลีบนะคะ พอเพื่อนๆถักมาครบได้ทั้งหมดห้ากลีบแล้วใช่ไหมคะ ก็ตัดไหมเก็บให้เรียบร้อย แล้วเราก็ใช้เข็ม เข็มสอยนี้นะคะ เพื่อที่จะเย็บติดกับสายคล้องแมสของเรานะคะ เย็บติดกับตรงนี้ค่ะส่วนลวดเสียบของเราที่จะไว้ใช้เกี่ยวกับสายคล้องแมสนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปตรงปลาย ปลายนี้เลยนะคะ ดึง ดึงเข้ามา ค่ะก็มี แล้วเราก็ทำการเย็บดอกไม้ เข้าไปนะคะเย็บ เย็บให้เขาติดกัน พอเย็บจนแน่นแล้วใช่ไหมคะ ก็เก็บไหมให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นสายคล้องแมสแบบนี้นะคะ เอาไว้ใช้งาน พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอาแมสของเรา มาคล้องเข้าไปนะคะ นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เป็นการ ใช้วัสดุ ที่เรามีอยู่ ใกล้ๆมือให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วเราก็จะได้สายคล้องแมส น่ารักน่ารักเอาไว้ใช้งานของเราหนึ่งชิ้น เนี่ยค่ะ จะทำใช้เองหรือจะทำไป ฝากเพื่อนๆแจกเพื่อนๆ ก็ได้นะคะ ยังไง เพื่อนๆหรือน้องๆที่ชอบคลิปนี้ก็ลองทำกันดูนะคะ แล้วถ้า เห็นว่ามีประโยชน์หน่อยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไป ยังไงหน่อยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ